สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแสดงหนังเรื่องหนูนากับยายพา ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ มีทั้งมีทั้งหมดสาม อี พี อันนี้คือ อี พี สองนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะ เริ่มค่ะ หลังจากที่ยายพาซื้อขนมกล้วยปิ้งเสร็จ ก็หันไปดูหลานตัวเอง ซึ่งหลานตัวเองยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลย เลยตะโกนบอกไปว่า หนูนาทำไมไม่รีบซื้อ ยายจะกลับแล้วนะ หนูนาที่ได้ยินอย่างนั้น เลยหันไปตะเลยหันไปหายายแล้วสบตายาย แล้วก็ตอบไปว่า ค่ะค่ะ ต้องรีบซื้อแล้ว ยายจะไม่อยู่แล้ว อุ๊ย อันเท่าไหร่คะพี่ อันละ ข้าวโพดปิ้งเหรอเนี่ย